สวัสดีครับเพื่อนครับ มโนกและเล่าข่าวครับ ก็ มีอะไรดีๆก็จะเก็บมาเล่าเพื่อนฟังนะฮะ ก็ ข่าวสารบ้านเมืองฮะ พูดไปพูดมาก็เหมือน พายเรือในอ่างนะมันก็วนไปวนมานะครับ การเมืองผมว่าเป็นเรื่องของทุกคนครับ อย่าเบื่อครับการเมืองครับ ไม่ว่าจะท้องถิ่น หรือว่าระดับชาตินะ ที่เลือกตั้งที่ผ่านมาก็เลือกตั้งนายก เทศบาลใช่ไหมเออสธนะที่ที่ผ่านมาเนี่ยนะ ก็เพื่อนๆน่าจะรู้นะ ข่าวสารบ้านเมือง อ่าบ้านใหญ่บ้านเล็กนู่นนี่นั่นอ่าอย่างปทุมธานีก็ อ่า อันนี้ก็ผิดคาดนะตอนแรกผมก็เดาว่าเฮ้ย ประชาชน ในพื้นที่ น่าจะ มีผลกระทบบ้างนะที่ว่าเรื่องนายกขออนุญาตเอ่ยนามนายกเบี้ยวนะที่ว่าลูกชายเขา ไอ้นายพีทเนี่ยที่ว่าไปชนลุง ลุงกับยายเออเกือบตายนะ แล้วก็ไม่เสียเงินสักสลึงเลยก็แช่จริงยังไง ไม่ยอมจ่ายอ้างนู่นอ้างนี่อ้างตลอดแถตลอด คือสรุปไม่จ่ายอ่ะเออไม่ได้จ่ายสักสลึงอ่ะเออ ให้ชาวบ้านเขาจ่ายให้ แล้วก็ ก็ได้รับเลือกตั้งกันยกทีมฮะยกทีมก็แสดงความยินดีด้วย เมื่อประชาชนเขาเลือกแล้วก็ เสียงประชาชนเนาะเราก็ต้องเคารพเสียงประชาชนนะฮะ ไม่ว่าจะมี คำคฤหานินทาว่ากินหญ้า นู่นหญ้านี่ก็แล้วแต่ เพราะว่าเขาก็บอกว่าหญ้าหวาน ชาวบ้านจะกินหญ้าหวานและจะกินตลอดไปนี่นายกเบี้ยวพูดเลยนะและจะกินตลอดไปเออ <laughs> ก็โอเคครับก็ตามสบายฮะก็ แสดงความยินดีด้วยนะฮะ แล้วก็มี แรงไม่แพ้กันก็ สจ.กอล์ฟอืมสจ.กอล์ฟนี่ อยู่ที่สงขลานะนี่ก็กลางครับประเทศเหมือนกัน สั่งกระทืบ ตำรวจ ในหน่วยเลือกตั้งที่ว่า ไอ้สจ.กอล์ฟเนี่ยเขาก็ไปเลือกตั้งไงเขาไปหย่อนบัตรแล้วก็ให้ลูกน้องถ่ายรูป ตำรวจตชดที่เฝ้าหน่วยก็เลยมาบอกว่าเฮ้ยถ่ายรูปไม่ได้นะครับผมข้างในครับ ก็เลยไม่พอใจ โมโห มึงรู้ไหมกูเป็นใคร อ้าวไอ้เหี้ยมึงยังไม่รู้มึงเป็นใครแล้วเขาจะรู้เหรอว่ามึงเป็นใครเออมึงยังไม่รู้ตัวเองเหรอ ตอนนี้น่าจะรู้ตัวเองนะว่าตัวเองเป็นใครนะฮะ เออตอนนี้ก็ ต้องชื่นชม ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติฮะ แล้วก็ชื่นชมท่านพลตำรวจโท ธนยุทธนะผู้ช่วย อ่าผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะท่านก็ลงมาดูเองเลย แล้วท่านก็บอกว่า ขอส่งสัญญาณแรงนะครับ คดีนี้ ไม่เกรงกลัวอิทธิพลใดๆทั้งสิ้น มึงอ่ะเป็นผู้จ้างวานนะฮะ ให้มากระทืบตำรวจมีหลักฐานถึงจะปฏิเสธก็ตามมีหลักฐานในโทรศัพท์นะมีรูปตำรวจแล้วก็มีบอกว่าเฮ้ย ไอ้คนคนนี้นะมึงเล่นเลย รับทราบจัดให้นี่มีหลักฐานหมดครับ <laughs> มึงมาปฏิเสธนี่ยิ่งยิ่งไปใหญ่แล้วคันนี้ แล้วอ่าท่านก็บอกว่าผู้ผู้ช่วยอ่า อ่าผู้ช่วยผู้จัดการตำรวจนะท่านก็บอกว่า อ่า ที่อยู่ ที่อยู่เนี่ย ถ้ายังทำให้สังคมเดือดร้อนนะ เดี๋ยวจะหาที่อยู่ใหม่ให้เออประมาณนั้นน่ะเออ มึงอยู่ตรงนี้มึงทำให้ประชาชนเดือดร้อนเดี๋ยวกูจะหาที่อยู่ให้มึงเออประมาณนั้นนะแปลเป็น ตรงๆนะแบบชาวบ้านนะฮะไม่ได้หยาบนะพูดตรงๆแล้วก็ตอนนี้ทางอบจนี่ก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดนี่ก็ มีการร้องให้ตรวจสอบจริยธรรมละของของไอ้สจ.กอล์ฟเนี่ยนะ อืม ว่ามึงมีแล้วก็ ไอ้ลูกน้องที่สั่งไปกระทืบเนี่ยมีอยู่ มีอยู่หกคนใช่ไหมรวมเข้าเป็นเจ็ดคนหกคนเนี่ยนะ มีคดีเป็นหางว่าวทุกทุกตัวเลยครับ ทั้งค้ายาเสพติดทั้งอาวุธปืนทั้งนู่นทั้งนี่ คือคดีหางว่าวทุกตัวเลยเออทั้งยาเสพติดทั้งการพนันทั้งอะไรโอ้เยอะแยะหมด ตอนนี้ตำรวจเขาก็ขุดแล้วครับ ขุดรากถอนโคนก็มีหมายค้นไปค้นที่บ้านนะค้นที่บ้านนู่นนี่นั่นก็จะขยายผลต่อว่ามันเคยทำคดีอะไรไว้บ้างไอ้พวกนี้นะริ้วล้อเนี่ยนะเออ เพราะว่าเป็นเป็นบ้านใหญ่จริงๆที่สงขลานี่ใหญ่มากเพราะว่า พ่อของไอ้ไอ้นายก๊อฟเนี่ยเขาเป็นสสสสพรรคประชาธิปัตย์นะฮะเออสสนะฮะเขาก็ใหญ่ฮะบ้านใหญ่เขาก็ใหญ่มากอืม ก็ว่ากันไปครับใหญ่ขนาดไหนผมว่าก็ไม่พ้น กฎหมายนะถ้าเกิดตำรวจเขาเอาจริงเอาจังนะ ก็ต้องชื่นชมตำรวจครับชื่นชมมากเลยก็ เด็ดขาดนะใส่กุญแจมือหน้าจ่อยเลยไกลเป็นประตูคอหักไปเลยนะฮะ ก็ไปตรวจสอบดูดิว่ามีคดีเก่าๆหรือเปล่าเรื่องเว็บการพนันเรื่องนู่นเรื่องนี่ ก็รอดูครับเพราะว่าตอนนี้ ชื่นชมตำรวจนะว่า จะขยายผลนะฮะไอ้เรื่องผู้มีอิทธิพลนะก็รอดูแล้วกันว่า มันจะจบยังไงจะเข้าตากรรมการหรือเปล่าหรือว่ารูปหน้าปะจมูกอืม ก็ก็รอดูครับเหมือนกำนันนกเห็นไหมก็ใหญ่ขนาดไหนอ่ะโดนไปแล้วยังติดคุกอยู่เลยเห็นไหมอืมถ้าตำรวจเอาจริงเอาจังนะก็ก็ไม่น่ารอดหรอกนะฮะ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยผมว่าเขา เขาเคยตัวไง เขาคิดว่าตำรวจเป็นลูกน้องไงเคยจ่ายอ่าตรงๆนะเคยจ่ายเงินจ่ายทองให้ไง ตำรวจในพื้นที่ไม่กล้าหรอกต้องตำรวจนอกพื้นที่หรือว่าใหญ่กว่านั้นนะฮะถึงจะกล้านะฮะก็ว่ากันไปครับรอดูนะครับอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ก็มีหลายเรื่องนะตอนนี้ก็มีข่าวอีกข่าวหนึ่ง สั่งระงับ การทำงานของ รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมท่านระวีสอดส่องสั่งระงับการทำงานที่ว่าท่านควบคุม ดี เอส ไอ นะสั่งสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ ว่าเฮ้ยคุณคุม ดี เอส ไอ เนี่ย คุณใช้อำนาจบาดใหญ่ไป ไปสอบสวเออไปอ้างว่าท่านใช้อำนาจของ ดี เอส ไอ ไปสอบสวเอ้ามันเป็นหน้าที่ของ ดี เอส ไอ ดิสอบสวนพิเศษคำว่าสอบสวนพิเศษ มันก็สอบสวนได้เพราะไอ้สวไอ้พวกนี้หกสิบคนที่ออกหมายเรียกไปแล้วเนี่ย มันมีลักษณะอ้างยี่ซ่องโจรด้วยหลักฐานเขาชัดเจนหมดครับ ในฐานะที่ ท่านระวีนี่เป็น หัวหน้า ดี เอส ไอ นะก็ต้องก็ต้องทำงานไง นี่ศาลรัฐธรรมนูญฮะโอ้โหใหญ่มากสั่งระงับการทำงาน เนี่ยมันก็อย่างนี้นะครับประเทศกูมีนะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจว่า อา องค์กร อิสระอย่างศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมาจากไหนก็ไม่รู้เราไม่ได้เลือกตั้งมาเนี่ย ใหญ่ครับประเทศจริงๆฮะใหญ่มากครับยอมรับใหญ่มากนะฮะ ก็รอดูครับว่า ประเทศเราเนี่ยมันจะปฏิรูปได้ไหม อันไหนที่มันไม่ดีก็ยกเลิกยกเลิกได้พวกองค์กรอิสระทั้งหลายแหล่นี่ที่มัน มันทำพูดหยาบๆทำระยำตำบอลไว้เยอะแยะเนี่ยฮะอย่างไอ้สตงเนี่ยกล้ากล้าประนามเลยตอนนี้โดนฟ้องแล้วผู้ว่าสตงนะโดนฟ้องไปแล้วก็รอดู ว่าจะจบยังไงนะฮะคดีหางว่าวเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ออกบ้านอย่าลืมใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ มโนกนักเล่าข่าวครับ ที่ดีทำดีครับสวัสดีครับรอดูต่อไปเพื่อน